สวัสดีครับทุกคนพบกับตกปลาวันหยุดนะครับผม พบกับผมน้าเจ็กตกปลาวันหยุดนะครับ ยินดีต้อนรับผู้ที่ชื่นชอบ การตกปลานะครับวันนี้ออกหมายตกปลาช่อนครับวันนี้ออกหมายข้างทางครับทุกคน ข้างทางนะครับตรงนี้เป็น เป็น ห้วยครับทุกคนเป็นลำห้วยเนาะ มีน้ำไหลลงมาจากท่อทางโน้นครับขับรถผ่านมาเมื่อกี้เจอ ปลาช่อนขึ้นพอดีครับทุกคน โอเคครับมาลุ้นไปด้วยกันครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับทุกคน ยังไงก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจ นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องนิดนึง มองเห็นกันหรือเปล่า โอเคครับมาลุ้นกันครับ กัดไม่โดนนะครับทุกคน ปากฉีกเลยนะครับ ค่ายไหนยังให้เอากบมา test ติดต่อมาได้นะครับผม เดี๋ยวจะ test ให้นะครับเหยื่อนะครับค่ายไหนเนาะ โอเคครับมาลุ้นกันครับ เมื่อกี้ไล่กัดนะครับ โอเคครับทุกคนย้ายจากหมายข้างทางนะครับมาตรงนี้ครับนาน้ำท่วมครับทุกคน นาน้ำท่วม ปีนี้ตรงนี้เขาไม่ทำนาครับ โอเคครับลองตีดูครับผมมาลุ้นไปด้วยกันครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทุกคน ครับลุยกันเลยครับ ใหญ่แล้วครับทุกคน ว้าว ไม้เดียวครับสุดยอดเลยครับทุกคน เดี๋ยว gripper ก่อน gripper ก่อนนะครับ ใสสวยเลยครับทุกคน ยอดมากสุดยอดมาก อืมไซส์งามๆเลยครับ งามๆเลย เต็มปากครับไม่มีหลุดครับทุกคน สุดยอดครับหนึ่งแต้ม ประเดิมแหกหมันแหกหมันแหกหมันครับทุกคนครับ ประเดิมได้ดีครับสุดยอดครับโอเคครับมาลุ้นแต้มต่อไปครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับอ้อลืมไป โฆษณาให้ค่ายเขาหน่อยนะครับกบยาง เจนนะครับเจนหนึ่งนะครับ เนี่ยครับเจนหนึ่ง ยอดครับ ดูครับทุกคนปากฉีกหมดเลยครับ ต้องเอากลับไปทำศัลยกรรมแล้ว กบยางค่ายไหนอยากอนุเคราะห์นะครับส่ง กบยางมา ให้ รีวิวให้ก็ส่งมาได้นะครับทุกคนยินดีนะครับยินดีทุกค่ายนะครับทุกคนดูครับปากฉีก <laughs> ใช้มานานแล้วนะครับกบตัวนี้นะครับกบยางตัวนี้ ใช้ดีนะครับวัดติดง่ายครับทุกคนเจนหนึ่งสุดยอดครับ โอเคครับทุกคนย้ายมาอีกที่หนึ่งนะครับนาน้ำท่วมเหมือนกันนะครับทุกคน นี่นะครับ นาน้ำท่วมนะครับ โอเคครับมาลุ้นกันครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ